ครับ สวัสดีครับ อยู่กับเซียนภูมิปลาสระคือเก่าครับผม แล้วครับ มื้อนี้มาตกคัน 24 ครับผม 10 เฮดครับผม กับบาลานซ์ครับ ตอนนี้เล่นอาวุธหนักครับผม การงัด งัดเข้าอย่างเดียวเลย เพราะว่าปลานี่ โอ้โห น้ำลึกครับ เล่นคันอ่อนบ่ได้ คุมปลายากครับผม เอาแล้วครับ กินแล้วครับ อุ้ย เอา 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 มีปลา มีปลาครับผม เห็นทุ่นบ่เนาะครับ นี่คือระยะไกลสุดของผมอะครับ ไผบอกว่าภูมิสกีตะโลยเบิ่งครับ ใส่ขนมปังเลยครับผม นี่ เอาละครับ หลักฐานมีครับผม จึ๊บ แล้วก็ใส่เหยื่อเด็ดครับผม ใส่ไข่จูครับ <laughs> ไข่จู เอาละครับ มา ครับผม ครับผม เหยื่อไข่จู บาลานซ์ สองตะขอ เนี่ย ถ้าเบิ่งแอคชั่นคัน 10 เฮดครับผม มา วันนี้ก็อากาศดี บ่มีแดดครับ เอา เอา เอาครับผม เอาครับ โอ้ เอาดี โอ้โห ธรรมดาที่ไหนครับผม เซียนภูมิปลาสระครับ ขออนุญาตตักปลาครับผม โอ้ ใส่ครับ ใส่ปลาก่อน อู้ บ่ได้ขี้ลายเด้อ นี่ปลานี่ ปลาปลดปลาไปใส่ละ เดี๋ยวผมเก็บกล้องก่อนสักคราวหนึ่งครับผม เดี๋ยว โอ้ โอ้ อย่าดิ้นเดียว มา
เซียนภูมิครับผม นี่บอกสูตรเต็มมือบ่ดอก
มันมักเหยื่อไข่จู นี่เจอเหยื่อไข่จูเข้าไป
ก็เป็นไปแล้ว
ครับผม มาครับ ติดตามชมเซียนภูมิปลาสระงัดปลานิลโบครับผม ไปเลยลูกพ่อมันหมาน สาม สอง หนึ่ง ไป ได้เวลาทำการแล้วลูก สู้เขาลูก มื้อนี้เทสคันครับผม 24 10H คิงฟิช อาวุธหนักครับผม อาวุธทำลายล้าง ไปแล้วครับผม มาครับ โอ้
เอาปั๊บเลยว่ะ
เซียนภูมิปลาสระครับผม
กูไปเฮ็ดงานด่วนตัวไปเลยไป มีงานด่วน
เอา
แน่นอน
สายยานี่บ่ได้มาง่ายๆครับผม โอ้ สอยปลาครับ โอ้ ตัวงามครับผม ครับ สวัสดีครับ มาครับ ผมชมผลงานมื้อแลงของเซียนภูมิปลาสระครับผม เอา บ่ต้องลงเลยครับผม ปลาสิตกใจครับผม มันได้มันสิจอยครับ มา เอาขึ้นมานำครับผม อย่าถิ่มครับ เออ ทรัพย์สมบัติของเฮาได้นั่น อยู่กับหมายไตแยกคือเก่าครับผม ทุนขยับซับแหลกครับผม โอ้ ราคาจักพันครับ ราคาเท่าไหร่
3,000
โอ้ ราคา 3,000 ไหนครับ ขอชมผลงานหนะครับ โอ้ แม่ง โอ้ มื้อนี้ถือว่าราคา 3,000 ครับผม ไหนตัวใหญ่มาก รอดตายวุดวิดครับผม โอ้ นะครับ นักลงทุนครับ หุ้นขึ้นแล้วด้วยครับ โล 70 ครับผม จับจองได้ครับ ครับ ฝากติดตามผลงานมื้ออื่นนำด้วยครับ สวัสดีครับ